สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีขาลแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนมีนาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ ในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีขาลทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมั่ง ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิด ไพ่ใบแรกได้ไพ่แต่งงาน ไพ่แต่งงานในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีเกณฑ์ทำอะไรทำงานที่คุณรัก หรือทำอะไรในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบ อาจจะทำไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะทำร่วมกับผู้อื่น แต่คนที่เราร่วมด้วยอาจจะเป็นคนรักของเราก็ได้ เพื่อนรักเพื่อนสนิทก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นลูกของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนสนิทของเรานะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนรักหรือเป็นคนที่ รู้ใจเราหรืออาจจะเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาตลอดนะคะ เรียกว่าทำด้วยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขนะคะ ในเรื่องงาน ส่วนถ้าจะมามองถึงเรื่องความรักเขาบอกว่า ชาวปีขาล ในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกับคนที่คุณพูดคุณคุยอยู่คนที่คุณรัก ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะเจอคนถูกอกถูกใจ ไพ่ใบต่อมาบอกว่าหยุดตรวจในที่นี้เขาบอกว่าการที่หยุดตรวจหมายถึงการที่เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เขาเตือนไพ่เตือนผู้ที่เกิดปีขาล สแกนให้ดีก่อน การที่เรียกว่าเรารู้สึกเราแฮปปี้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำกับคนที่เราทำบางครั้งความรักที่ว่าเราอาจจะรักเขาแต่เขาจะจริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหนต้องดูให้ดีนะ บางทีมันเพื่อแค่เพียงผลประโยชน์หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตาม เรื่องความรักถ้าเกิดเป็นความรักที่เรียกว่าเรารักเขาแล้วในช่วงโปรโมชั่นเราก็รู้สึกเหมือนเขาก็รักเรา แต่ถ้าเอาจริงเอาจังแล้ว มันจะรักกันจริงหรือเปล่า ต้องดูให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจนะคะ หรืออีกทีในที่นี้ <coughs> ขออภัยนะคะ อาจหมายถึงผู้ที่เกิดปีขาลใครที่มีเกณฑ์กำลังจะแต่งงานอาจจะมีปัญหาบางอย่างติดขัดเกิดขึ้นทำให้คุณจะต้องหยุดเรื่องงานแต่งไปก่อนนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีมันเหมือนเป็น เกี่ยวกับเรื่องเจ้ากรรมนายเวรคำว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นก็คือว่าบางทีเราไม่ได้สแกนดูให้ดีซะก่อนบางครั้งปัญหาที่มันจะติดขัดเกิดขึ้นก็อาจจะมาจากการที่เรียกว่า เขามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่ามันแล้วแต่ในแต่ละคนอาจจะมาแบบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น <coughs> บางคนก็อาจจะว่าได้แต่งแน่นอนแหละแต่ในณตอนนี้มันยังขาดความพร้อมมันยังไม่ใช่ไอ้ที่ตกลงกันไว้ว่าจะเป็นเดือนมีนาอาจต้องเลื่อนไปก่อนหรือสำหรับใครที่ <coughs> ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะมาดามเพิ่งไปออกงานมาเมื่อวันอะไรอะวันนี้วันจันทร์เมื่อวันเสาร์ใช่เมื่อวันเสาร์ไปออกงานมาแล้วทีเนี้ยมันเหมือนอยู่กับคนแบบเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็ ทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำยันดึกเลย กลับมาบ้านนะวันรุ่งขึ้น ไอหนักมากเลยต้องขออภัยเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะอัดคลิปที่ไรทำไมมันไอไม่รู้จักหายไม่ใช่เวลาอัดคลิปเนี่ยบางทีจะอัดเก็บไว้2วัน3วันแล้วก็อัดใหม่พออัดใหม่ไอ้ช่วงที่ไม่ได้อัดเนี่ยมันก็จะต้องไปออกงานไปนู่นไปนี่ปุ๊บไปรับเชื้อมาละ ไปแล้วก็ช่วงตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ยมันรับเชื้อง่ายต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องงานเรื่องงานก็บอกว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราเจอคนไม่ดีนะบางทีก็อาจจะหมายถึงว่างานที่กำลังคิดที่จะลงมือทำอาจจะต้องมีการหยุดก่อน พักก่อนชะงักไว้ก่อนอาจจะมีปัญหาบางอย่างติดขัดเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินหรือ บางคนถ้าเรื่องการเงินบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าไปยื่นกู้ธนาคารดูเหมือนมันน่าจะได้แต่บังเอิญมันยังไม่ได้ยังมีเรื่องติดขัดบางอย่างเอกสารไม่พร้อมเอกสารที่ยื่นไปมันยังไม่ถูกใจมันยังจะต้องมีการเรียกเอกสารเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างที่มาดามบอกอาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดทำให้ความรักเนี่ยต้องหยุดการแต่งงานต้องหยุดชะงักหรือไม่ก็ใครที่เรียกว่ากำลังเพิ่งเริ่มมีความรักกำลังคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีการหยุดชะงักลงเพราะว่าอาจจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ <coughs> ทำให้ความรักของคุณหยุดชะงักลงไปได้นะคะหรืออาจจะหยุดชะงักเป็นเพราะว่าเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราพอหมดโปรโมชั่นเราจะเห็นตัวตนที่แท้จริงทำให้ความรักไม่สามารถเดินต่อได้ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่าไพ่ฉลอง <coughs> แต่ในเมื่อผู้ที่เกิดปีขาลต้องบอกว่าแต่ในเมื่อเราสแกนแล้วเราเจอคนไม่ดีเราอาจที่จะต้องหยุดเราอาจที่จะต้องพักแต่ด้วยผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ยเสน่ห์แรงนะบอกก่อน เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามาหรือคุณอาจจะไม่ได้คุยกับคนคนเดียวเมื่อสแกนแล้วคนนี้ไม่ดีคุณหยุดชะงักกับคนนี้แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจได้อีกทีนี้ถ้าเรามามองเกี่ยวกับเรื่องงานในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะหยุดพักเพื่อทบทวนหรือเพื่อที่จะปรึกษาหารือหรือเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันกำลังจะเข้ามาหรือมันสะดุดติดขัดเกิดขึ้นแต่ในระยะที่อันสั้นๆมันเป็นระยะสั้นๆแค่นั้นเองมันก็จะสามารถสานต่อและลงมือทำต่อคำว่าเฉลิมฉลองมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะขอดูนิดนึงประสบความสำเร็จในที่นี้เขาบอกว่าหมายถึงเรื่องเงินเงินทองทองเลยนะและมันจะหมายถึงลาภผลรายได้ที่คุณจะได้ทำให้คุณสามารถเฉลิมฉลองในสิ่งที่ในความสำเร็จในเรื่องงานของคุณใครที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใครที่กำลังจะลงมือทำงานใหม่ๆคุณก็อาจจะทำร่วมหุ้นหรือว่าอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นงานที่ไม่ได้ทำคนเดียวต้องมีองค์กรหรือมีการร่วมหุ้นเกิดขึ้นแต่ในช่วงระยะเวลาบุกเบิกเริ่มต้นมันอาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดทำให้งานเกือบไม่เดินละงานเกิดไปต่อไม่ได้แล้วแต่ถ้าฮึดสู้ต่อ ข้ามผ่านอุปสรรคได้มันได้เฉลิมฉลองแน่นอนนะคะส่วนเรื่องความรักก็เช่นกันเมื่อรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่แต่เดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกอะไรก็ตามที่มันไม่ดีในช่วงของเดือนมีนาคมเกี่ยวกับเรื่องงานแก้ไขไป <coughs> ค่อยๆแก้ไขมันไปตรงไหนไม่ดีตรงไหนบกพร่องตรงไหนมันเป็นช่องรั่วช่องโหว่ มันสามารถแก้ไขได้นะคะการที่เฉลิมฉลองระหว่างที่เฉลิมฉลองเราก็จะต้องเจออุปสรรคอยู่ดี ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มไปได้แล้วมันเริ่มทำได้ แต่ว่าอุปสรรคต่างๆมันจะมีเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแต่เราสามารถค่อยๆแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปได้ถ้าเป็นเรื่องความรักต้องเป็นการที่เรียกว่าปรับตัวเข้าหากันสักหน่อยมันถึงจะมีความสุขได้นะคะอย่าปรับตัวข้างเดียวนะมันจะหมดความสุขไป ใบต่อมานะคะได้คำว่าเงินน้อยเงินน้อยในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้โครงการของคุณอะ หรือใครที่กำลังคิดมีโครงการที่จะทำเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้โครงการของคุณจะเป็นการเริ่มต้นแต่อย่าไปคาดหวังเรื่องที่จะต้องเอาเงินเยอะนะหรือว่าคาดหวังว่าจะต้องตั้งเป้าว่าฉันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่เงินยังไม่เยอะเท่าไหร่นักรายได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่ถามว่าคุณเดือดร้อนไหมในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยการเงินของคุณก็สะดุดติดขัดด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นรายได้ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่การเงินก็มีเกณฑ์สะดุดติดขัดเกิดขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีขาลเพราะฉะนั้น เรามาดูกันต่อว่า ไปต่อมาจะบอกว่าอย่างไร ถึงแม้การเงินจะสะดุดติดขัดอย่างไรก็ตาม แต่คุณก็มีทางออกนะคะ ทางออกของคุณในที่นี้คุณอาจที่จะ มองหาช่องทาง หรือบางทีเรากำลังสะดุดติดขัด โอ๊ยฉันกำลังจะแย่แล้ว เงินในตัวเหลือแค่นี้มันชักหน้าไม่ถึงหลังแน่นอน แต่เดี๋ยวอยู่ๆคุณจะเจอช่องทาง คุณจะเจอโอกาส คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้คุณพบแสงสว่างที่จะสามารถทำให้คุณก้าวต่อไปได้นะคะทำให้ชีวิตไม่มืดมนจนทีเดียว ไพ่ใบต่อมานะคะเขาบอกว่า ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ยคุณจะมีไอเดียที่บรรเจิดมากเลยมีความคิดความอ่านที่ดีในการที่เรียกว่าหาทางออกให้กับชีวิตนะคะหาทางออกให้กับการงานหาทางออกให้กับชีวิตหาทางออกให้กับชีวิตคู่นะคะหรือแม้กระทั่งหาทางออกให้กับเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีคุณ มีไอเดียที่ดีมีความคิดมีเขาเรียกว่า เอาประสบการณ์ของตัวเรามาใช้นะคะมาใช้เพื่อให้เกิดไอเดียต่างๆแล้วมันจะทำให้คุณน่ะมีโอกาสได้พบกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ใบต่อมาเขาบอกว่า <coughs> บังคับกดขี่ในที่นี้เขาบอก ถ้า เราทำธุรกิจอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญหนึ่ง ถ้าเรามีลูกน้องบริวารอย่าทำตัวข่มลูกน้องบริวารอย่าทำตัวกลางอย่าทำตัวใหญ่ข่มลูกน้องบริวารมากเกินไปมันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดในการทำงานอะไรที่ แก้ไขได้หรืออะไรที่เขาต้องการให้เขาแก้ไขให้เขาปรับปรุงเราใช้วิธีการพูดแบบอารมณ์อร่วยพูดกันแบบดีๆนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเราไปเป็นลูกน้องใครนะคะเราอาจจะเจอเจ้านายหรือหัวหน้างานที่กดขี่ข่มเหงเราหน่อยนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้น สำหรับผู้ที่ทีนี้สำหรับไพ่ใบนี้ ถ้าเรามามองถึงเรื่องการที่ว่าถ้าเราเป็นลูกน้องเขาเราการที่ถูกกดขี่ข่มเหงเราก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลใครที่เป็นลูกน้องเขานะคะอาจจะโดนเจ้านายค่อนข้างที่จะกดขี่ค่อนข้างที่จะใช้คำพูดคำจากับเรารุนแรงเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าเราอาจที่จะมีข้อบกพร่องดังนั้นน่ะควรปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าไพ่ใบนี้ติดกับไพ่ใบปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วคุณมีความคิดความอ่านที่ดีนะเจ้านายเนี่ยยังรักยังชื่นชมในความรู้ในสติปัญญาของคุณแต่ไม่ชอบการที่บางอย่างยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะแต่ถ้า เราเป็นเจ้านายซะเองหรือเรามีลูกน้องหรือมีคนอยู่ในใต้อานัตของเราอะเราอย่าใช้วิธีกดขี่เขานะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าอุ้มชูในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะคุณเป็นคนรักครอบครัวคุณเป็นคน มีจิตใจโอบอ้อมอารีขี้สงสารชอบช่วยเหลือ ดังนั้นการอุ้มชูในที่นี้คุณอาจจะอุ้มชูลูกหลาน อุ้มชูเพื่อนสนิทญาติพี่น้องต่างๆ จนทำให้คุณการเงินเหลือน้อย การเงินไม่ค่อยดี เงินตัวเองอ่ะมีก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เอง จะกลายเป็นว่ามีคนร่วมใช้ แล้วทำให้พอเราจะใช้ปุ๊บอ้าวเราจะใช้เองแทบไม่มีละ ให้คนโน้นให้คนนี้ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เงินเหลือน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดปีขาลเองนะคะ ก็ต้องดูด้วยช่วยตามความเหมาะสมจะโอเคกว่า ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ในที่นี้หมายถึงการที่เรียกว่า <coughs> การทำงานในที่นี้ ผู้ที่เกิดปีขาลเองเนี่ยคุณก็มีความเก่งความกล้าอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่การทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือลงทุนร่วมกับผู้อื่น เขาบอกว่าคนที่ทำงานร่วมกับเราเขาก็มีความเก่ง มีความกล้าอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นมันเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่เข้ามาดู ถือว่าคนนั้นเป็นคนเปิดดวง อะไรที่หยวนหยวนยอมยอมได้ก็หยวนหยวนยอมยอมไป เพราะว่าบางครั้งคนที่เราร่วมหุ้นด้วยเนี่ยเขาก็อุปถัมภ์ค้ำชูเราอยู่นะทำให้เราเจอทางออกที่ดีอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปข่มกัน อย่าไปอะไรที่เขาคิดว่าตรงนี้ดีหยวนไปเลย ยอมไปเลย อย่างมาดามอะมาดามก็ถือว่ามาดามเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ในความรู้สึกอันนี้ยกตัวอย่าง แต่บางทีพอเราเข้าไปอยู่ในจังหวะของการที่เรียกว่าเรา เขามีศักยภาพเหนือเราต้องพูดแบบนี้ เขามีศักยภาพเหนือเราต่อให้เขาอายุน้อยกว่าเรา แต่เขามี ศักยภาพที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่า มีโอกาสที่ดีกว่า มีอะไรที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดบางครั้งเราไม่เห็นด้วย แต่ว่าเราก็คิดว่ามันไม่เหลือบากกว่าแรงหยวนหยวนยอมยอมไป เพื่ออะไร เพราะว่าเรายังมีโอกาสตรงอื่นได้มากกว่านั้นอีก ดังนั้นผู้ที่เกิดปีขาล อย่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าไปตาต่อตาฟันต่อฟัน ถ้าคุณไปตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วส่งผลทำให้คุณเสียผลประโยชน์ โอกาสดีๆหายไป คนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณไม่มี ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอุปถัมภ์ค้ำชูคนอื่น แต่ก็มีคนอื่นที่มีศักยภาพเหนือคุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ โดยเฉพาะคนเพศเดียวกัน ต้องระมัดระวังอย่าไปเป็นศัตรูกับเขานะคะ หยวนหยวนยอมยอมไปเขาก็จะถือว่าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เนี่ยมันก็จะเหมือนอะไรค้ำโพในที่นี้มันก็เหมือนเขาเป็น ล่มโพล่มไทรให้กับเราเลยทีเดียวเราอย่าไปปีนเกลียวกับคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเขามีศักยภาพเหนือคุณถ้าคุณไปปีนเกลียวนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังทำร้ายชีวิตตัวคุณเองนะคะอะไรที่หยวนได้อะไรที่ยอมได้หยวนไปเถอะยอมไปเถอะมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ไพ่ใบสุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายแต่มันเดี๋ยวมันจะมีไพ่สรุปใบสุดท้ายอีกใบหนึ่งนะคะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาดังนั้นเขาบอกถึงการที่เรียกว่า ใครก็ตามที่เขาดีกับเราที่เขามีบุญคุณกับเราเขาค้ำชูเรามาตลอดเขาส่งเสริมเขาช่วยเหลือเรามาตลอดถึงแม้จะดูว่าเขาจะข่มเราไปบ้าง เราอย่าไปตาต่อตาฟันต่อฟันหยวนหยวนยอมยอมทำเป็นเหมือนเสมือนเราเป็นคนโง่เสมือนคนมองทำไมโง่อย่างนี้เขาแสดงอย่างนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆฉันรู้อยู่แก่ใจอะ แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่เอาตัวรอดได้ดีที่สุดคือไม่โต้ตอบแต่ถ้าโต้ตอบหรือทำเป็นรู้ทันไปทั้งหมดทุกอย่าง คุณก็จะเหมือนภาพไพ่ใบนี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นการกระทำที่เขาจะทำกับคุณอย่างจริงจังและรุนแรง ทำให้คุณเนี่ยอาจที่จะดับไปกับสิ่งนั้นดับไปกับอาชีพนั้นได้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดปีขาลต้องระมัดระวังอย่าไปชนกับคนที่มีศักยภาพเหนือคุณไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็มีวิธีการทำให้คุณดับออกไปจากอาชีพนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดปีขาลต้องระมัดระวังและต้องใจเย็นๆให้มากๆมาดูไพ่ใบสุดท้ายใบสรุปว่าอย่างไรเขาบอกว่าอะไรก็ยอมเห็นไหมไพ่บอกว่าอะไรก็ยอมไปก่อนยอมแบบไหนยอมแบบมีความสุขอ่ะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หูไหมหูปิดไม่รับฟังตาปิดไม่รับรู้เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราหยวนหยวนยอมยอมในสิ่งที่เขาทำแล้วอ่ะแล้วเรามีโอกาสดีๆเข้ามา เราก็ต้องหยวนเราก็ต้องยอมถึงแม้เขาจะข่มไปบ้างอะไรไปบ้างหยวนไปเถอะยอมไปเถอะบางคนบอกเรื่องอะไรจะต้องไปยอมตาต่อตาฟันต่อฟันมาดามเจอมาเยอะแล้วมาดามอายุ60กว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะแล้วก็เรียกว่าอยู่กับสังคมหลายระดับมากตั้งแต่ระดับสูงสุดเลยต้องพูดเลยระดับสูงสุดเลยจนระดับต่ำสุดก็อยู่มาแล้ว เพราะฉะนั้นจะรู้วิธีการเอาตัวรอดได้ดีเราจะเห็นว่าตอนเรายังเด็กเราวัยรุ่นอยู่เราจะได้แต่เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเขาทำกันแบบนี้เหรอเขาทำกันแบบนี้ตอนนั้นเรายังเด็กประสบการณ์น้อยวันหนึ่งที่เราก็ดูแล้วเราก็ต้องจำไงจำเพื่อเอามาเป็นประสบการณ์ดังนั้นน่ะถ้าในเรื่องการงานแล้วอะไรหยวนยอมได้หยวนยอมไปเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังการ ระวังการที่มีชื่อเสียง การที่มีอำนาจวาสนาบารมีของตัวคุณ จะทำให้คนเนี่ยไต่เต้าด้วยการเหยียบหัวคุณขึ้นไปสู่ในระดับสูงๆได้ แล้วคุณก็จะทำเป็นเหมือนเอาหูเป็นนาเอาตาไปไล่แบบนี้ไม่โอเค ระวังคนที่จะมาปีนเกลียวกับคุณ ถ้าคุณมีอำนาจแล้วจะมาปีนเกลียวกับคุณเพื่อที่จะเหยียบหัวคุณให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับสูงๆ มันจะมีทั้งสองรูปแบบ ทั้งสองรูปแบบในการที่เรียกว่าเราอย่าไปปีนเกลียวกับใคร กลับจะมีคนมาปีนเกลียวกับเรา แล้วก็จะย่ำเราเพื่อดันตัวเองให้ไปเหนือคุณ ดังนั้นน่ะต้องดูด้วย อะไรที่หยวนยอมได้ต้องหยวนยอม อะไรที่มาที่หลัง หรือกำลังรู้ว่าคนนี้กำลังที่จะมาเหยียบเรา จะมาแย่งซีนเรา จะมาเหยียบเราเพื่อให้เราเนี่ยดูต่ำกว่าเขา ดูด้อยกว่าเขา แล้วยกตัวเองให้สูงกว่า อันนี้ก็มันก็ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันกันนะคะ มันไม่ใช่มันจะต้องยอมไปซะหมดทุกเรื่อง ต้องดูตามเหตุผล ทีนี้ถ้าเรื่องการเงินต้องบอกก่อนเลยนะว่าการเงินของ ผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ส่วนเรื่อง ความรักนะคะ ความรักเขาบอกว่า ใครที่คิดจะแต่งงานต้องหยุดพักชะงักไปก่อน นะคะ เป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุยเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้นะคะ อาจจะยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ ถ้าแต่งไปตอนนี้การเงินของคุณสะดุดแน่นอน ติดขัดแน่นอน อย่าไปหวังว่าเฮ้ยแต่งงานเดี๋ยวได้ซองมาก็คุ้มบางทีนะ บางทีจะบอกให้เลยนะว่า จัดงานใหญ่โตเพื่อให้ได้หน้าได้ตาของตัวเราบางคนใส่ซองมา200อะไรแบบนี้เราไม่ได้หมายถึงว่าโอ๊ยคุณจะต้องใส่มาเยอะๆนะแต่มาดามเจอมาแล้ว จัดงานใหญ่โตเลี้ยงภัตตาคารแบบหรูแถวเยาวราช อันนั้นมาดาม60กว่าแล้วนะต้องเข้าใจนะว่าแต่งงานมาเมื่อ จะ40ปีแล้วสินะ จะ40ปีแล้วเกือบ40ปีที่แล้ว <coughs> แต่งงานตอนอายุ25แจกการ์ดไปอ่ะแล้วเขาคนต่างจังหวัดนะแบบแม่แฟนนะเราบอกแล้วอย่าไปแจกคนต่างจังหวัด อ่ะเขาก็จะแจกญาติเข้ามาเลี้ยงภัตตาคารอาหารโต๊ะจีนโคตรแพงเลย ใส่ซองมาคนละ20มาเนี่ยจะบอกให้ไงว่าสำหรับใครที่จะแต่งงานระวังว่าถ้าคุณแต่งหรู คุณจะเจอภาวะเงินหมุนไม่ทันคุณจะเดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ ทีนี้อยู่เป็นคบกันเป็นเพื่อนดูแลกันไปก่อน อย่าเพิ่งไปรีบแต่งงานส่วนใครที่โสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามา <coughs> ศึกษาดูใจกันให้ถ่องแท้ก่อนนะค่อยตัดสินใจบางทีคนที่เข้ามาในชีวิตเราเขาอาจจะแค่เอาเลยเป็นสะพานทอดต่อไปเพื่ออนาคตของเขาก็ได้อาจที่จะไม่ได้รักเราจริงจังก็ได้ ส่วนเรื่อง สุขภาพ <coughs> สุขภาพสำหรับผู้ที่ เกิดปีขาลในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆนะแต่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีโรคร้ายแรงแต่ว่าจะเขาเรียกว่า ในช่วงของเดือนมีนาคมปลายปลายเดือนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศเกิดขึ้นเพราะ แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะส่งผลทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลแล้วค่ะ ใครเห็นว่า ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่นะคะไพ่ออราเคิล ศาสตร์ไพ่ออราเคิล ในไพ่ธรรมศิลป์ชุดนี้นะคะทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ส่วนใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกัน ถามค่าครูแล้วสนใจที่จะดูดวง โอนเงินจองคิวนะคะนัดคิวล่วงหน้ามาได้เลยนะคะโอนเงินจองคิวเนี่ยคุณสนใจ ดูดวงแบบไหนคุณโอนเงินมาแล้วทักบอกมาด้วยว่า ทักคุยกับมาดามก่อนนะเพื่อให้มาดามรับเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดามก็จะส่งรายละเอียดแล้วโอนเงินจองคิวมาถามมาดามก่อนนะว่าคิววันนี้เวลานี้ว่างไหมถ้าว่างโอนจองได้เลยนะคะ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ